ก้อยก้อยไปตามแหวนแหวนจะไปตามทางใดเอ้าทำกันไปให้เทวดานั่งอยู่ที่นี่คนกว้างขวางว่าพี่น้องมากันเต็มวัดมืดว่ามัวดินจริงจริง รวยวันนี้ใครมาวันนี้ขอให้รวยให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้เป็นเศรษฐีเงินถังให้มีสตางค์เป็นห้องขอมีทองเป็นดี ให้มีถังเงินสูงยังยอดมะพร้าวให้มีถังข้าวสูงยังยอดตาลเดียว เป็นเศรษฐีน้ำปลาเมืองระยองเป็นเศรษฐี ค้าทองเยาวราชเป็นเศรษฐีค้าไม้ภาคกลางขอให้เป็นเศรษฐีค้ายางภาคใต้กันผู้คนแน่นจริงๆแน่นจริงๆเป๊กเป๊กกับเป๊กนี่อยู่นี่นะลูก ไปติดกันได้เนาะกรรมการติดไม่ทันแล้วครับกรรมการติดไม่ทันนะครับเอามาตรงนี้นะจ๊ะเป๊กอยู่ตรงนี้ ลูกเป๊กนะครับอย่าลืมกรรมการเติมตลอดนะครับตรงไหนหมดผมก็ต้องพูดอยู่ด้วยครับแล้วพี่น้องมาเยอะต้องต้อนรับนะต้อนรับพี่น้องนะฮะแน่นหมดนะเนี่ยพี่น้องเคยอาจจะไปวัดชลประทานประสิทธิ์ครับตอนหนอก็เจอผมนี่ นะครับนักบุญกระบอกนี่หนีก็ไม่พ้นนะครับ งานนั้นจะเป็นไปได้ยากที่จะสำเร็จแต่พี่น้องคณะกรรมการเนินไศลทุกคนทุกภาคนะทุกแผนกทุกหน้าที่พี่น้องรับผิดชอบกันได้ดีจริง ๆ นะครับนะรับผิดชอบกันได้ดีจริงๆมีอะไรลูกมี เอาแม็กอยู่นู่นเลยเอากับนู่นเลยครับตรงนู้นอ่ะเอากรรมการลูกแม็กเลยลูกแม็กลุงเขียวอยู่ไหน นะช่วยลูกแม็กด้วยนะครับให้เขาใส่ลูกแม็กหน่อยลูกแม็กหมดแล้วครับไม่ทันเลยลูกเขียวช่วยดูด้วยทางด้านนู้นนะครับลูกแม็กหมดแล้วหมดหรือยังผมบอกแล้วให้ซื้อมาให้เยอะเลยนะครับเท่าไรก็หมดครับเท่าไรก็หมดเห็นไหมล่ะว่าพี่น้องมากันเยอะขนาดไหนพี่น้อง ผมถ่ายรูปกันลงโซเชียล ลูกแม็กนะครับลูกแม็ก หมดโอ้โหเดินทางวันเลยกรรมการใหญ่ของเราเดี๋ยวว่ายาวิทยากรผมบอกแล้วลูกแม็กให้เตรียมไว้ตลอดไม่ต้องกลัวมันเหลือมันไม่เป็นไรแต่มันไม่เหลือเราจะได้ไม่มีเป็นหนี้ กับวัดที่สองอาจจะใช้หนี้แก่ปู่ย่าตายายพาเรามาเข้าวัดกลับมาจะทานอาหารเห็นงูใหญ่อยู่ที่เปรลูกตกใจนึกว่าอันตรายก็ขอยกเลย เดี๋ยวไม่พร้อมเลยจะแลกเป็นเหรียญใส่หลุมลูกนิมิตถุงละ50ถุงละ100กรรมการจะจัดใส่ไปไว้ให้เพื่อเราใส่หลุมนะครับไม่ต้องไปวางลูกนิมิตนะครับเหรียญนะเศษสตางค์เหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทให้ใส่ลงในหลุมเรียกว่า วัดตะโกวัดตะโกมีลูกงูยักษ์นะลูกงูเนี่ย ที่เอาลูกแก้วมาให้หลวงปู่ทวดนะครับนะเนี่ยอยู่ในลูกแก้วกลมสวยมากเอาไว้บูชาต่อไปเดี๋ยวหากันแล้วครับเหรียญหลวงพ่อมีบ้างไหมแล้วครับ บอกไม่มีแล้วลงมาธนาคารคุณนายมายังไงอ๋อเอาเงินล้านมาฝากแบงก์นะทีเราไปเก็บค่าที่เนี่ยครับซื้อที่เอาไว้เกิดชาติหน้าเราจะมีที่อยู่อาศัยนะครับเขาบอกว่าออกโบสถ์เป็นที่กำเนิดเกิดของพระสงฆ์แต่เราจากไปแล้วกี่ภพนะครับพระทำวัดสวดมนต์เราก็ได้บุญพระบวชนาคเราก็ได้บุญพระท่องปฏิโมกข์เราก็ได้บุญนะพระประกาศกฐินเราก็ได้บุญทุกครั้งนะครับนี่แหละครับพี่น้องถึงมาติดกันทุกคนครับติดกันทุกคนเลยครับนะ อย่างอื่นบุญพุทธาภิเษกแล้วก็เอาเป๊กเลยครับเป๊กเป๊กเป๊กโอ้โห เสริมตลอดนะครับนะพอดีกว่าไม่พอนะครับพอดีกว่าไม่ตัง โทรศัพท์มือถือนะครับกุญแจรถนี่สงสัยคงทำสำรองเนี่ยยังอยู่นะครับกุญแจรถพี่น้องสติเป็นที่ตั้ง ตอนนี้ว่า กรรมการช่วยตรวจเป๊กด้วยนะเป๊กเป๊กอย่าให้รูดหมดนะครับนะ คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นดูเป๊กด้วยนะจ๊ะดูเป๊กเน็ตด้วยครับตอนนี้แน่เลยเราจะงามใช่งามแต่ใบหน้าคนจะสวยสวยด้วยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่ความรู้จะอยู่นานคนจะรวยด้วยเนี่ยเรามาต่อบุญเติมเรามาเพิ่มบุญใหม่กันเราไม่รู้ว่าบุญเก่าเรามันหมดหรือยังครับไม่รู้ว่าบุญเก่าเราหมดหรือยังพี่น้องหนึ่งนิ้วทุกคนก็ไปอยู่ด้วยกันโอ้อนิจจาสังขารเอ๋ยไปไหนเลยต้องหยุดเคลื่อนไหว นี่แหละครับถึงเวลาเราไม่ว่าหญิงชายบ้านสุดท้ายคือโลกนี้เหมือนกันจะมีบ้านหนึ่งสองจานหนึ่งวาหาหนึ่งนิ้วเขาบอกเราซื้อให้เขาใช้เขาต้องซื้อให้เราเข้ากับเราต่อยุคพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนชอบซื้อโลงถวายวัดเป็นอะไรครับเพราะเป็นการถ่ายที่ถ่ายโลงถ่ายรูปถ่ายไทยเพราะว่า3 โมงเย็นเนี่ยอายุชีวิตจะเป็นหนึ่งอย่างนี้เราทำเราไปทำออนไลน์หนุ่มมีมาแฟนมากันเป็นคู่เป็นนกคู่มากันเป็นคณะ เป็นสามองค์ทำเลยเนาะทางวัดก็จะมอบให้สามองค์หนึ่งท่านหาก็ดีแล้วนะครับ หาแล้วตัวให้แล้วอาหารก็หมดให้แล้วจะพูดตลอดเพราะเมื่อวานก็แน่นแน่นตรงนี้ก็แน่นตรงนี้ครับ แน่นกันประมาณ ที่แน่นประมาณครับ ร้อยได้แต่20ได้นะครับ ไปแล้วก็เป็นไทยก็เรียนรู้อยู่ในสายโบราณคนไม่รับรู้16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเขามองลงมาแล้วครับเขาบอกว่าฟ้ามีตาเป็นพระผู้กุศลนะครับ สามีก็หล่อ ภรรยาก็สวยเขาเรียกว่ากิ่งทองนายกเป็นแต่ดอกไม้ร่วงภาพมา เนี่ยขนาดกลางคืนยังสวยขนาดนี้แล้วกลางวันจะงามขนาดไหนล่ะ เอาเที่ยวอีกถ่ายรูปกลางคืนก็ถ่ายรูปอย่าลืมถ่ายที่ สายส มากครับอีก100 บาทอีก100 บาทเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกคู่สร้างคู่สม เกิดได้จะเป็นคุณหญิงเป็นคุณนายเป็นคุณชายเป็นคุณหลวงกันเนาะ บุญนี้สูงส่งกันให้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะถ้าเป็นราชการ ทำอะไรก็ขอให้วัดรับจากวัดพบศาสนาพระที่อ่านในอนาคตการเบื้องหน้าลุกขึ้นสาธุเอาถ่ายแล้วสวยครับถ่ายเห็นช่อฟ้าถ่ายเห็นช่อฟ้าจ้าเอามาอีกข้างหลังกรรมการจ้า น้องสาวจบไปแล้วครับเนาะ คนเราไม่ว่ากันนะครับนะบาทนึงยังให้เลยครับให้นะไม่ให้แน่นต่อกันแน่น แน่นเลยครับนะแน่นจริงๆนะครับ มาเรียกว่าต่อกันครับไม้กรรมการช่วยดูเป๊กเตรียมพร้อมอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดเป๊กนะครับเป๊กลูกเป๊กด้วยตรวจตายครบแต่กรรมการอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ ไปดูเป๊กด้วย นะครับจะไม่ทันพี่น้องนะฮะเพราะพี่น้องเข้าแถวกันเลยครับทั้งซ้ายและขวานะครับทั้งสองฝั่งเลยติดพระป่าสร้างโบสถ์ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจจริงๆนะครับวันนี้พี่น้องมาทำบุญวัดเนินไศลในงานผูกพัดตัดหวายนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 30นะครับมาครบวันนี้ 4 วันก็เรียกว่าครึ่งงานแล้วโอ้วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยเป็นโชคดีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะมั้งมีการหยุดชดเชยอ้าวทำกันให้เต็มที่จ้ะ ระวังนะครับใกล้ชิดกันเนี่ยนะครับนะ มือของเรามือใครนะครับ <laughs> ดูกระเป๋าของเราบ้างดูกระเป๋าของเราบ้างนะครับ ดูกระเป๋าเจ้าหน้าที่กับสอดแทรกดูแลไม่ทั่วถึงนะพี่น้องมาเป็นจำนวนหมื่นเป็นจำนวนหมื่นนะหลายหมื่นเนาะตอนนี้แน่นแม่ค้าก็แน่นแม่ค้าผมไม่อยู่ใกล้แม่ค้าล้อมรอบผมเลยที่ทับผมถามคนดูคนแน่นครับแน่น แม่ค้าแม่ขายรู้นะครับพี่น้องเป็นลูกหน้าโบสถ์ก่อนนะหลังจากคุณงานคุณพ่อคุณแม่แล้วหลังจากให้นี่คดีสงฆ์อีมังวารุพันเตติยังอธิษฐามิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอ
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์
อุทิศกุศลต่อไปทานชุดละ20 บาท
กรรมนายเวรและเทวัต
หรือท่านมีร้อยเราก็ใส่ร้อยนะครับมากน้อยเราก็ใส่เองครับ
ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้ด้วยเถิด
มีผ้าไตรให้ด้วยผ้าไตรนะหรือผ้าห่มโอ้โห
อภิวาทนาจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ดูสวยชาติไทยเกิดชาติหน้าก็จะมีภาพเครื่องแต่งกายที่สวยงาม
พระลังสาธุรับน้ำพระพุทธมนต์
ผ้าผ่อนแพรพัน แล้ว
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงวินาศสันตุ
นี่ เนาะรู้เอาที่นะ จากโบนัสสั่งไปก็เลย
ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายทำกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
น่ารักจัง เอา 100 บาท จะแลกเปล่าแลกตรงนี้นะจ๊ะ จุดแรกเงินอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภ
จุดแรกเงินหนีเลย อ๋อนี่พระป่ามีพระป่า โอ้โหอยาก
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะ
สวยทุกคนวันนี้ หล่อทุกคนงามทุกคน
จะพะกะสะนกนอานะอากะอังอุมิอามิมหิสุตัง
สมกับ ชาวพุทธ
สุนาพุทธังสุอะนะอะ นะเมตินะเมตินะเมตินะชาลีติ
หลวงทวดนะโมโพธิสัตโต อาคันติอายะอิติโน
รวยรวยรวยสาธุ
ไหนไม่ต้องกลัว จะใหม่หรือเก่านี่ขอให้ครองของเข้าไปแลกที่กองธนาคาร ธนาคารนะครับตรงนั้นมีที่แลกอาจารย์จะแลกเหรียญจะแลกแบงค์ร้อยย่อยเป็นแบงค์20ได้เลยครับได้เลย ชื่นใจนะครับเขาบอกสุนัขนะเรารักมันก็จะรักเราไปไหนก็ไปด้วยนะครับเพื่อนแก้เหงาให้เราไปอย่างดีเลยนะ สัตว์ที่น่ารัก เอาทำกันให้เต็มที่พอคุณจ๋าก่อนจะไปใกล้จะกลับอย่าลืมนะป้าปาไปชื่นใจทำบุญกันวันนี้ไม่จะได้เลยครับไม่จะได้เงินทองเดี๋ยวเราหาใหม่เนาะแต่บุญอย่างนี้ไม่มีแล้วครับหาไม่ได้นะครับนาบุญฝังลูกนิมิตเนี่ยนานทีปีครั้งหากไม่มีการสร้างโบสถ์จะไม่มีถวายขึ้นมาโดยประชุมกันทั้งภาคคณะสงฆ์และฆราวาสข้าราชการนายกกำนัน นะจะให้ความพร้อมเพรียงสมัครสมานประสานความสามัคคีไปบูชาแล้วไม่ต้องกลัวไปไหนมีคนรักมีคนรักนะ ไปไหนมีคนรักมีคน นี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์เอาอีก100กับประธานหลานประธานช่วยบุญด้วยนะ เนี่ยสำคัญที่สุดของนี้สำคัญ
ติโปรดเฝ้าแต่เป็น รถจะซึ่งการสิ่งใดวิ่งถึงจุง ดังรัฐธรรมนูญเวลาวิ่ง มาที่เรา เป็นยอดยิ่งเมื่อ เป็น
100 บาทรับไป รับไปเลยผ้ายันหนึ่งผืนนะครับ20 บาทก็ให้บาทนึงก็ให้ แลกต่างๆเนี่ยจ้ะแลกต่างๆตรงนู้นเลยครับที่แลกอยู่ตรงนู้นน้องจะแลกแบงค์ร้อยย่อยไปแบงค์20แลกแบงค์พันย่อยไปแบงค์ร้อยได้หมดแลกเหรียญใส่สู่พุทธโลกเป็นบ้านของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระประธานนั้นเปรียบเสมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสงฆ์ต้องเข้าเฝ้าเช้าก็เข้าเฝ้าเย็นก็เข้าเฝ้าเรื่องอะไรครับวัดของง่ายๆจะฉันได้ก็ต้องเสกจะบิณฑบาตได้ก็ต้องเสกห่มผ้าก็เสกจะจำวัดก็เสกฉันยา ก็ตาม มีชื่อเสียงของพี่น้องเราชาวตำบลน้ำน้อยนะครับ วัดเนินสไลด์ของเราปรากฏการณ์เลยครับปรากฏการณ์เลยว่าผมไปพูดมาวัดไม่รู้ จริงๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์สมศักดิ์มาถ่ายลงโซเชียลอีกนะหัวหน้าครูใหญ่บรมครูของโฆษกนะครับเดี๋ยวจะมารับไมค์จากผมนี่แหละอีกไม่กี่นาทีนี่แหละนะครับนะเดี๋ยวท่านจะถ่ายทุกคืนไปลงโซเชียลนะครับโฆษณาว่านี่คือวัดเนินไศลนี่คือนักบุญที่มากันอย่างมากมาย เต็มวัดเต็มวาเลยนะครับเต็มเลยวันนี้แน่นดอกไม้ก็แน่นนะครับที่ไหว้พระก็แน่นทางขึ้นโบสถ์ก็แน่นนะครับที่ไหนเสร็จแล้วก็ระบายออกมาเลยจ้ะนะครับนะทางเข้าโบสถ์แน่นเลยครับตอนนั้นปิดลูกหน้าโบสถ์ก่อนปิดลูกหน้าโบสถ์เลยนะแล้ววนฝาจ้ะวนฝามือพี่น้องอย่าวนซ้ายนะ วนซ้ายสารวันชนกันแน่นอน <laughs> นะชื่นใจจะไปก็ให้ได้ทรัพย์กลับก็ขอให้มีโชคนะให้สวยวันสวยทั้งคืนสวยทั้งยืนสวยทั้งนั่งให้เปล่งปลั่งมสุริยาและจันทร์ฉายให้งามพริ้งกว่าหญิงใดๆให้โสภาวิลาลัยเหมือนนางสุธรรมมารเจ้าของช่อฟ้าเมื่อเขาอยู่โลกมนุษย์เนี่ยเขาได้ทอดพระป่าได้สร้างศาลาได้สร้างช่อฟ้านะครับ
ขอบใจลูกสาวเสื้อขาวด้วยช่วยมาติดเบี้ยดีมากสุดยอด ตั้งแต่บ่ายแล้วลูกสาวเสื้อขาวโอเค
มากเลยนะครับเด็กคนนี้ตัวแค่นี้นะครับนะช่วยงานวัดได้แล้วครับนะเนี่ยตัวแค่นี้นะครับนะ มากบายแล้วครับผมมาอยู่นะจะช่วยติดพระป่าช่วยมอบวัตถุมงคลให้บรรดาพี่น้องนักบุญ <laughs> นะช่วยติดพระป่าด้วยนะครับนะหลาน